สวัสดีครับ น้าชาติพามาต่อ EP ที่ 2 นะครับเนาะ EP ที่ 2 นี่ก็เริ่มผ่านโรงเรียนสารคามพิทย์นะครับ สารคามพิทยาคมนะครับเนาะ เป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงของจังหวัดมหาสารคามนะครับ แล้วก็ผ่านมาด้านขวามือนี่ ตะกี้ก็สิเป็นศาลากลางหลังเก่านะครับเนาะ ก็สิมีศาลากลางหลังเก่า ตอนนี้ก็รู้สึกว่าสิเป็นที่ว่าการอำเภอเมือง อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ขวามือ แล้วก็มุ่งหน้าสู่หอนาฬิกานะครับ ข้างหน้านี่จะเป็นหอนาฬิกาครับ น้าชาติคิดว่าตรงนี้แหละครับ เป็นจุดศูนย์กลางของจังหวัด <laughs> กึ่งกลางของจังหวัดมหาสารคาม ในตัวเมืองเนาะครับเนาะ เขาก็สิมาวนรอบหอนาฬิกาหนึ่งรอบนะครับ <laughs> พามาเที่ยวหอนาฬิกา รำลึกถึงความเก่า ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่เขาจัดงานหลายๆ หลายๆ งานนะครับ บ่ว่าสิเป็นงานกาชาดจั่งซี้ ก็สิมาจัดอยู่ถนนเส้นนี้แหละครับ หลายๆ ท่านก็อาจจะเคยมาเที่ยวงานกาชาดมหาสารคาม นี่ผมพาวนรอบหอนาฬิกาหนึ่งรอบ แล้วก็ซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียนผดุงนารีนะครับ อันนี้ก็เป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงของจังหวัดมหาสารคามอีกโรงเรียนหนึ่งคือกันครับ หลายๆ ท่านก็อาจจะเคยเรียนจบโรงเรียนนี้เนาะครับเนาะ แต่ว่าไปทำงานอยู่กรุงเทพฯ ไปทำงานอยู่ทางไกลนะครับ พามารำลึกถึงความเก่าความหลังนะครับ มาเบิ่งจุดที่เคยเรียนนะครับเนาะ โรงเรียนที่เคยเรียนนะครับ แล้วก็มาสี่แยก สี่แยกธนสิทธิ์ที่เขาเอิ้นสี่แยกตรงนี้ สี่แยกนี่คันตรงไปนี่สิไปอำเภอบรบือนะครับ ตรงไปนี่ไปบรบือ แต่ว่ามื้อนี้น้าชาติสิไปเลียบริมคลองสมถวิลนะครับ เพราะว่ามีธุระอยู่แถวริมคลองสมถวิลนะครับ เดี๋ยวมื้อหลังสิพาไปหลายๆ พื้นที่หลายๆ ถนนครับ สิพาไปเยี่ยมชมไอ้ถนนเส้นอื่น แต่ว่ามื้อนี้สิไปแถวข้างๆ เลียบริมคลองสมถวิลนะครับ ด้านหน้าสิเป็นโรงพยาบาลมหาสารคามครับ ฝั่งทางหน้าเนี่ย โรงพยาบาลมหาสารคาม หลายๆ ท่านก็อาจจะเคยคุ้นเคย เคยมาเที่ยวหรือว่าเคยผ่านมานะครับเนาะ อันนี้พามาเยี่ยมชมนะครับ พามาเบิ่งบ้านเมือง สารคามเป็นจั่งใด น่าอยู่บ่นะครับ สารคามเป็นเมือง เขาเอิ้นว่าเมืองตักกศิลาเนาะครับเนาะ หรือว่าเมืองเกี่ยวกับการศึกษาจั่งซี้นะครับ ก็เลยมี ฉายาที่เพิ่นตั้งให้ก็คือ จังหวัด แห่งการเรียนรู้การศึกษา หรือเมืองตักกศิลามหาสารคามนะครับเนาะ หลายๆท่านหลายๆคนก็ เคยมาเรียนอยู่จังหวัดมหาสารคาม อาจสิบ่ได้มาเที่ยว หลังจากที่เรียนจบไปแล้วก็บ่ทันได้กลับมาจังซี่นะครับ ผมก็ถือโอกาสพา มาเที่ยวมาเยี่ยมชมนะครับ รำลึกถึงความหลังครั้งก่อนๆสมัยก่อนที่เคยมา <laughs> ร่ำเรียนมาหากินหาเที่ยวแถวแถวนี้เนาะครับเนาะ เนี่ย เลยแยกนี่ไปเฮาก็สิเลี้ยวขวา เลียบริมคลองสมถวิล สะพานเจริญราชเดชนะครับ ตรงนี้ ก็เฮาจะเลียบมาริมคลองเนี่ยริมคลองสมถวิลครับ นะครับซ้ายมือนี่สิเป็นคลองสมถวิลนะครับเนาะ เห็นไหมครับ ถนนก็สวยงามสะอาดสะอ้านครับถือว่าสวยงาม สารคามจากที่ผมเคยมาอยู่แรกๆเลยกับ บ้านเมืองกับบ่ทันได้เจริญสวยงามแบบนี้นะครับเนาะ ริมคลองสมัยก่อนนี่ก็สิบ่มีแบบนี้เด้บ่มีไอ้ รั้วกั้นสวยงามแบบนี้เด้ก็สิเป็นธรรมดาไหมครับสิเป็นเรียบๆธรรมดา สมือนี่เป็นไงครับ สวยงามมี กำแพงมีหยังกั้นสวยงามนะครับ ได้รับการในตกแต่งอย่างดีนะครับ ตอนเข้าแรงตอนเย็นๆก็จะมีคนมาวิ่งออกกำลังกายนะครับ ถนน เลียบคลองนะครับเลียบริมคลองเนี่ยก็จะมีคนมาออกกำลังกายนะครับ บางคนก็สิมานั่งสังสรรค์กันนะครับเนาะ ผมว่าก็ดีนะครับเป็นบรรยากาศที่ดีร่มรื่นดีแล้วก็เป็นหม่องพักผ่อนหย่อนใจของคนที่อยู่อาศัย บริเวณแถวๆนี้นะครับเนาะ เมือง มหาสารคามก็ ถือว่าเป็นจังหวัดบ่ใหญ่นะครับ แต่ว่า อยู่แล้วมีความรู้สึกอบอุ่นนะครับเนาะอยู่ รถก็ยังบ่ทันติดนะครับ รถบ่ติด จะไปไสมาไสก็ใช้ระยะเวลาบ่หลายนะครับ นี่ใกล้สิถึง จุดหมายปลายทางที่สิไปทำแล้วนะครับเนาะ ก็สิครบ8 นาทีก็จังสิ <laughs> ลงนะครับ ก็จังสิต่อ EP ใหม่นะครับเนาะ เห็นไหมครับบรรยากาศดีสวยงาม มื้อนี้ บ่มีแดดครับฟ้าครึ้มเพราะว่า ตอนเช้าฝนตก บรรยากาศก็เลยดี อากาศข้างนอกเย็นสำบายครับ เห็นบ่ครับ แถวนี้สิมีร้านอาหาร ร้านกับข้าว ร้านอาหารนี่หลายนะครับ บริเวณริมคลองสมถวิลเนี่ย บ่ว่าสิเป็นตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนนะครับ จะมีพวกร้านอาหารเนี่ยก็ถือว่าหลาย เป็นที่นัดพบสังสรรค์กันของชาวมหาสารคามนะครับ บริเวณแถวนี้ ตรงมาเรื่อยๆ นะครับเนาะ ถนนเส้นนี้ก็สิไปสุดริมคลองนะครับ มันจะมี คันเฮาเลี้ยวขวาขึ้นไปก็สิไปบ้านโนนศรีสวัสดิ์ แล้วก็ไปมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้น้าชาติสิมาเฮ็ดธุระอยู่แถวริมคลอง ก็เลยถือโอกาสพาพี่น้องมาเยี่ยมชมถนนหนทางนะครับ อ่ะ ถึงที่หมายแล้วนะครับ เอา น้าชาติก็สิขอพักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าหรือว่า EP หน้าก็จั่งมาพ้อกันใหม่นะครับ ถึงที่หมายปลายทางที่น้าชาติมาเฮ็ดธุระแล้ว ครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ